เลยครับผม ใช้ไม้จิ้มฟันหรือเข็มไขควงเล็กๆเนี่ยครับผม อ่า เปิดสวิตช์ อ่า นี่ จะมีซงโกคูไดเวอร์ อ่า เสียบเพจเข้าไป นี่เลย นี่ผู้แปลงร่างเลยครับผม หน้าตาจะประมาณนี้เป็นน่าจะเป็นมาจาก The Movie ครับผม เนาะในซีรีส์ไม่มีครับผม นี่แอปเปิลทอง นี่เลยหน้าตาเสียบเข้าไปครับผม กดล็อกเข้าไป นี่ จากนั้นทำยังไง สับสิครับ เพื่อแปลงร่าง นี่ ดื้อดื้อ สับอีกที สองครั้งครับผม ใช้ท่าไม้ตาย สับสามครั้งก็ใช้ท่าไม้ตายท่าใหญ่เลยครับผม นี่ดูกันใกล้ๆครับผม อืมปิดก่อน ดึงออกมา นี่ ล็อก off ล็อก off มา นี่แล้วเราจะมาดูวิธีการใส่สายให้ดูก่อนอ่ะ เดี๋ยว มีหลายคนถามว่าใส่ยังไงอ่ะ นี่เลยครับผม ข้างซ้ายข้างขวา นี่ เสียบแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยครับผม เนาะ เห็นไหมอ่ะ พอ ถอดก่อน ไป เล่น ต่อดีกว่า มา มาเริ่มมันใหม่ครับผม อีกรอบ อ่ะ เสียบเข้าไป ล็อก on นี่ กด lock on ครับผม เนี่ย ฟังดนตรีนิดนึงครับผม แล้วก็สับหนึ่งทีครับผม เตรียมสับ สับลงไปครับผม เพื่อแปลงร่าง ดื้อดื้อดื้อ อืม อ่า ฟังดนตรีจบก่อน นี่เลย ดูกันทุกมุมเลยครับผม สับหนึ่งครั้ง ไม่ใช่ท่าไม่ตาย ท่าที่หนึ่ง อ่า ประมาณนี้เลยครับผม ล็อก off นี่ เล่นเสร็จก็ปิดสวิตช์เหมือนเดิมครับผม แล้วก็อ่า ตั้งให้โชว์ อ่า เตรียมครับผม เนาะ ก็จะประมาณนี้เลยครับผม นี่ สวยสดครับผม สีทองเลยจ้า ก็สวยเหมือนเดิมครับผม ขอบคุณครับ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กดติด